สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในบทความนี้เนี่ยก็จะแนะนำถึงการใช้เครื่องมือที่เพิ่มรูปภาพในเว็บไซต์นะครับ ก็ จะเป็นไอคอนที่ใช้ในการเพิ่มรูปภาพทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ เลือกรูปภาพจากที่เราอัปโหลดไปแล้ว หรือว่าจะอัปโหลดขึ้นไปใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะใช้ไอคอนเพิ่มรูปภาพนี้นะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มรูปภาพนั้นเนี่ย ลำดับแรกเลยก็คือ ต้องกำหนดตำแหน่งที่เราจะเพิ่มรูปภาพลงไปก่อนนะครับ หรือว่าที่จะให้แสดงรูปภาพณตำแหน่งนั้นๆนะครับ วิธีกำหนดก็คือให้ท่านคลิกเมาส์ pointer เนี่ยลงไปในช่องหรือว่าตำแหน่งที่ต้องการจะให้รูปภาพแสดงหรือว่า ปรากฏขึ้นมานะครับ นี่นะครับคลิกลงไปสังเกตว่าเมื่อคลิกลงไปแล้วเนี่ย pointer ต้องกระพริบลักษณะนี้นะครับ เมื่อ pointer กระพริบเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจะไปใช้คำสั่งเพิ่มรูปภาพนะครับ จากนั้นเมื่อ dialog แสดงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในช่องด้านซ้ายท่านสามารถเลื่อน scroll bar เลือกรูปภาพต่างๆได้นะครับตามที่ต้องการ แต่หากว่าจำนวนรูปภาพเนี่ยมีเยอะเกินไปเนี่ยหรือว่าไม่อยากไปไล่ดูนะครับว่าในแต่ละภาพเนี่ยใช่ภาพที่ต้องการหรือเปล่าท่านอาจจะ ใช้การค้นหาก็ได้นะครับ เพื่อ search ข้อความบางคำหรือว่า ชื่อที่พอจะจำได้บ้างบางส่วนนะครับ อาจจะใส่คำสั่งอย่างเช่น im ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองค้นหาดู อันนี้ไม่มีนะครับ ลองดู พี โอ นะครับ อ่า พี โอ มีอยู่ เก้าภาพนะครับ ก็จะใช้วิธีลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับในการค้นหารูปภาพที่ที่เรามีการอัปโหลดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ภาพที่ต้องการก็ทำการคลิกเลือกดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นภาพ เกี่ยวกับ การส่ง อี เอ็ม เอส นะครับการเช็คต่างๆ หาก ไม่มีภาพที่ต้องการเนี่ยท่านสามารถอัปโหลดขึ้นไปใหม่ได้โดยคลิกที่ปุ่ม Browse ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็เข้าไปเลือกที่เก็บรูปภาพต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน นี่นะครับอาจจะ เลือกแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปครับ เมื่อได้ภาพที่ต้องการก็คลิกที่อัปโหลดอีกครั้งนะครับ แล้วก็รอให้โปรแกรมอัปโหลดเสร็จนะครับ โอเค สถานะมาแล้วนะครับ ก็จะ preview ภาพทันที เมื่อได้ภาพที่ต้องการก็คลิกเลยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพนะครับ ก็ท่านสามารถเพิ่มได้ ตามจำนวนที่ต้องการเลยนะครับ โดยการคลิกลงไปภายในตำแหน่งที่จะให้ภาพแสดง จากนั้นก็คลิกที่ไอคอนเพิ่มรูปภาพครับ อ๋อ อันนี้มีเสื้อด้วย ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือก ในช่อง Preview ก็จะแสดงภาพขนาดจริงนะครับ สามารถเลื่อนดู ตามกว้างยาวได้ แล้วก็เลือกออกมานะครับ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ย ท่านสามารถย่อขยายภาพนั้นๆได้นะครับ โดยการคลิกไปบนภาพ แล้วสังเกตว่า จะมีจุดล้อมรอบ แปด จุดนะครับ ตามมุมของภาพนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ท่านก็เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงจุดนั้น แล้วก็สังเกตว่าลูกศรเนี่ยมันจะเป็น ปลายแหลมสองด้าน ท่านก็คลิกค้างเอาไว้ แล้วก็สามารถเลื่อน เพื่อย่อขยายได้ นี่นะครับ โดยปกติแล้วไม่แนะนำให้ใช้วิธีการย่อขยายมากนักนะครับสำหรับถ้าท่านอัปโหลดภาพที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นไป เพราะว่า ขนาดไฟล์เนี่ยมันจะใหญ่ตามไปด้วย ทีนี้เวลาเราเปิดหน้าเว็บหรือว่าคนที่เข้ามาดูในเว็บเนี่ย การเข้าถึงก็อาจจะช้ายิ่งถ้าเกิดเปิดเว็บผ่านพวกโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะยิ่งช้าเข้าไปอีก แนะนำว่าภาพเนี่ยควรจะใช้ขนาดภาพที่ คิดว่าเหมาะสมแล้วกันครับ ที่จะจะแสดงบนหน้าเว็บโดยที่ไม่ต้องไปปรับย่อขยายอีก ก็คือให้ใช้วิธีการ resize ภาพจากโปรแกรม พวกแต่งภาพต่างๆ อย่างพวก Photoscape หรือว่า เอ ซี ดี ซี ก็ใช้ได้นะครับ Photoshop ก็ได้เช่นกัน จะได้ภาพที่ขนาดเหมาะสม แล้วก็ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่ด้วยเวลาเราอัปโหลดอ่าเวลาเราดาวน์โหลดพวกเว็บเพจหรือหน้าเว็บต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ไวมากขึ้น กว่าเราอัปโหลดภาพเต็มๆ อย่างอัปโหลดภาพจากกล้องดิจิตอลอย่างเงี้ยครับเป็นภาพขนาดใหญ่เลย ตั้งเป็นเมกะไบต์ ยิ่งถ้ามีจำนวนหลายๆภาพเนี่ย มันก็ยิ่งจะช้าลงมากๆ เวลาเปิดหน้าเว็บแต่ละแต่ละหน้า